สวัสดีจ้า มาพบกันอีกเช่นเคยกับเจ๊อรพาทำจ้า วันนี้เจ๊ก็จะพาเพื่อนๆมาปักพวงหรีดอาลัยรัก ก่อนอื่นให้เพื่อนๆสังเกตดูว่า ดอกที่เจ๊ปักวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง สังเกตดูให้เพื่อนๆสังเกตดูว่า ดอกนี้มีกี่สี มีสีอะไรบ้าง จะเห็นว่ามีสีเผือก สีขาว สีเขียว และสีชมพู ทุกอย่างเป็นสีอ่อนหมดเลย ส่วนเกสรด้านใน ก็เป็นเกสรสำเร็จสีขาว ตรงกลางเป็นสีชมพูอ่อนๆ เป็นแบบฝอยๆ ทีนี้ทำไมถึงหลากสี ก็เพราะว่าบางครั้งเราสั่งกลีบดอกเข้ามาทำดอก มันแน่นอนจะต้องมีกลีบดอกที่ เหลือ สีนี้อาจจะเหลือแค่นี้ สีนั้นอาจจะเหลือเท่านี้ เราจะนำดอกที่เหลือเหล่านั้นมาทำอะไร ถ้าเราไม่นำมาทำดอก แต่ในการทำดอกเราก็ต้องเลือกสีที่สีอ่อนๆ ถึงจะหลากสีแต่ก็ เป็นสีอ่อนๆ ถ้าเป็นสีเข้ม ให้เพื่อนๆจินตนาการดูว่าถ้าเป็นสีเข้ม อันนี้ มันจะดูตลกไหม เผอิญว่าสีนี้เป็นสีที่อ่อน เจ๊จึง เลือกพู่ สีเขียวเพราะว่าอะไร ในดอกของเขามีสีเขียวด้วย สีชมพู สีเผือก เพื่อนๆอาจเลือกใช้เขียว ชมพู หรือสีม่วงไปเลย คือเราจะเลือกพู่และโบนั้นเลือก ในสีของดอกเขา หรือถ้าเพื่อนๆอยากใช้สีดำตัดไปเลย ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าโทนสีของเขาออกสีอ่อนๆ ออกดูไม่ฉูดฉาดเกินไปใส่สีดำลงไปก็จะสวยอีกแบบ แต่วันนี้เจ๊เลือกใช้พู่เขียวและโบเขียว เพราะว่าในดอกของเขามีสีเขียวด้วย สีม่วงก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆ พวงนี้เจ๊จะเลือกในราคา300ถามว่าขายได้ไหม ขายได้นะเพื่อนๆ ดอกที่เหลือ แต่เรามาทำให้มันสวย ลูกค้าก็เลือกเหมือนกัน อันนี้คือพวง300บาท เจ๊ก็เลือกใช้โฟมขนาดนิ้วครึ่งลงไป เสริมลงไปเหมือนเดิม ทำตรงกลาง ปักตรงกลาง สวยๆ แล้วก็พอง เพราะว่าอะไรไม้เขาใช้ไม้7นิ้ว ยังไงไม้7นิ้วก็ดูพองกว่าไม้6นิ้วแน่นอน ทีนี้ บอกตามตรงเลยว่า ถ้าเป็นตาสีตาสามาซื้อ เขาไม่เลือกมาก เขาไม่เรื่องมากด้วย ถามว่าขายได้ไหม ขายได้เพื่อนๆ ถ้าเป็นดอกหลากสี ชมพูเข้ม เขียวเข้ม เอามาตัดกันอย่างนี้เพื่อนๆ ถึงจะดูตลกแต่เขาไม่เรื่องมาก แต่ถ้าเป็นลูกค้า ที่มีระดับสักหน่อยนึง หรือว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไม่เลือกนะเพื่อนๆ ดอกที่หลากสีมันดูตลกเกิน เขาจะชอบเลือกสีที่ไม่ฉูดฉาด สีอ่อนๆ สีสุภาพ อะไรประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจ๊อรพาทำกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ